สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนก
สวัสดีครับ
และน้อง
เพไทย
น้อง
บ๊ายบาย
จะไม่มีลูกๆมาอัดคลิปนาน วันนี้แม่สายจะพาเด็กๆมาทาน มีจ้ะ คุณป้าคิดให้มา
เฮ้ยใหญ่เยอะมาก
เอ้ยทำดีๆลูกทำดีๆนะคะ กินดีๆนะคะ ไม่ใช่แย่งกันถาดคว่ำนะลูกนะ คำใหญ่ๆจ้ะ
เนี่ยว้าว
อืม
พวกหนูใช้ช้อนอ่ะ แต่ก็ แม่เผ็ดไหม
อืม นิดหน่อย แป๊บเบอร์
ของหนูไม่เผ็ด น้องบอกถ้าน้องจะขายน้องขายเป็นส้มตำแต่หนู
วันนี้แม่สายถามลูกๆนะคะว่า ถ้าเกิดแม่ขายของอยู่ที่บ้าน
หนูขายสองบาท
แม่ขายปลาท่องโก คนโตจะขายอะไร คนโตขายซูชิ โมบายขายอะไรนะ เอาสักพริกนะจ๊ะ
ขายไก่
พี่ไฮบอกว่าจะขายส้มตำ
ไม่หนูจะขายไก่ป๊อป
ขายไก่ป๊อป กินเหรอ ถ้าตัวเองชอบตำส้มตำ
หนูขายอะไรอ่ะ
ตัวเองชอบตำส้มตำอ่ะ
หนูจำไม่ได้แล้ว น้องจะเก็บส้มตำไปกิน จริง
นี่ของป้าคิดนะคะ เอามาให้
โอ้หนูจะขายส้มตำ
เอามาให้เด็กๆ
แล้วก็สองบาท
เอามาให้แม่
ให้คนอื่นมากิน
ก็เลยมาโซยเพราะว่าวันนี้แม่ก็นั่งงงอยู่ว่าแม่จะอัดคลิปกินอะไร
ไม่อร่อยเลย โอ้ไม่
<laughs> ไม่อร่อยสิ ไม่ใช่ส้มตำอ่ะ มันเป็นธรรมดานะคะ คนชอบกินเผ็ดก็จะบอกว่าของจืดไม่อร่อย คนชอบกิน จืดพอไปกินเผ็ดก็ไม่อร่อย คนชอบกินเปรี้ยวไปกินหวานก็จะไม่อร่อย เหมือนตอนที่แม่ทำโต๊ะจีนเนาะ จริงๆทุกวันนี้ก็ทำอยู่ กินนะไม่กินโดนตีนะลูกนะ เล่นแบบนี้ไม่มีใครกินของตัวเองได้นะ เราจะโดนลงโทษด้วย เทวดาจะทำให้ไม่มีกิน ใครดูถูกของกินอ่ะ เข้าใจไหม
โอ้กินคำไหนอ่ะ อ้าว
กินข้าวก็ต้องกินให้หมด ชาวนากว่าเขาจะทำนา แม่ชอบซื้อกินตอนเป็นนักเรียน
แม่พูดอย่างนี้หนูกินจะหมด
ตอนเป็นนักเรียนนะคะ ถุงละบาท <laughs>
แม่อยากให้มา
ครับ กินเส้นมี แม่สายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามค่ะ